Trick or treat เป็นคำถามที่เรามักได้ยินติดหูเมื่อถึงช่วงของเทศกาลวันฮาโลวีนค่ะ และตอนนี้เวลานี้นะคะก็ถึงช่วงเวลาของเทศกาลนั้นแล้วในเมืองไทยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปาร์ตี้ดีๆ ซึ่งค่ำคืนนี้คุณจะได้สัมผัสมันอย่างแน่นอน สำหรับปาร์ตี้สนุกๆ ในคืนนี้มีชื่อว่า Casillero del Diablo Devil Blood Night ค่ะ ซึ่งคำว่า Casillero del Diablo ก็เป็นภาษาสเปน ภาษาหลักที่ชาวชิลีเขาใช้กัน ซึ่งแปลว่าห้องเก็บไวน์ของปีศาจ ซึ่งก็คือชื่อไวน์ชั้นนำนะคะ จากประเทศชิลีนั่นเองค่ะแหมแพตตี้ว่านะคะแค่นึกถึงชื่อแบรนด์นะคะ แล้วก็เทศกาลช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเข้ากันแล้วก็ลงตัวแบบสุดๆ ส่วนปาร์ตี้ในค่ำคืนนี้นะจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปค้นหาพร้อมๆกัน
Welcome, all ladies and gentlemen, to join our horror party at this Devil's Wine Cellar.
และตอนนี้นะคะเหล่าบรรดา devil นะคะก็ได้มารวมตัวกันอย่างคับคั่งแล้วล่ะค่ะ และเดี๋ยวยังไม่กี่อึดใจค่ะ เราจะได้ชมโชว์สุดเซ็กซี่นะคะจาก Sexy Devil ไปพร้อมๆนะคะกับการจิบ Devil Wine Blood ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยนะคะสนุกสนานอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปสนุกกันต่อแพตตี้ว่านะคะเราไปพูดคุยนะคะกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังปาร์ตี้สุดมันในค่ำคืนนี้ก่อนดีกว่า
เราเป็นไวน์ที่มาจากประเทศชิลีนะคะ ภาษา Spanish เนี่ยเขาจะแปลว่าห้องเก็บไวน์ของปีศาจ คงไม่มีงานที่จะแบบเหมาะไปมากกว่าการจัดวันฮาโลวีน ตรงหน้าบาร์เรานะคะ วันนี้เราจะเสิร์ฟครบทุกตัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาเนี่ย ถ้าเห็นสัญลักษณ์เขานะคะ เขาจะเป็นตัว devil ไวน์ Casillero เนี่ยที่อังกฤษกำลังดังมาก อีกหนึ่งงานกิจกรรมหลักของ Casillero ของเราคือ เราเป็นไวน์สปอนเซอร์หลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไฮไลท์วันนี้ค่อนข้างนอกเหนือจากอาหารนะคะ ซึ่งคอนเซปต์ของอาหารเนี่ยก็จะเป็นฮาโลวีนเลยรวมถึงคอนเสิร์ตของ 25 Hour นะคะ ขวัญใจวัยรุ่นของพวกเราที่นี่นะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก 3 ดีเจ ที่มาเล่นในงานเดียว ซึ่งรับรองว่าสนุกที่สุดนะคะ
มันเป็นความรู้สึกดีๆอยู่แล้ว เพราะว่าเกดี้ปกติเป็นคนชอบดื่มไวน์แล้วก็บรรยากาศที่เนี่ยเขาจัดดีนะ แล้วก็มันเข้ากับบรรยากาศที่ว่ามันกำลังจะฮาโลวีนแล้วด้วยอะไรเงี้ยเออก็ดีอะค่ะสนุกดี
กำลังจะไปแต่งหน้าเพิ่งมาถึงก็เลยได้ prop มาเล็กๆ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกรอบหนึ่ง
ว่าจัดเต็มแน่นอน
อ่ะชัวร์ค่ะ
ดื่มไวน์ยังคะ
ดื่มแล้วครับ ดื่มแล้วอร่อยครับ เป็นแฟนอยู่แล้วครับ
ก็บรรยากาศคึกคืนนะฮะผีเต็มไปหมดแล้วฮะ
เตรียมเพลงสไตล์ไหนนะคะมาให้กับ Devil Blood Night ในค่ำคืนนี้
ครับก็เป็นเพลงที่ก็มีทุกรสนะครับ มีทั้งสนุกแล้วก็เศร้ากันจนร้องไห้ก็มีฮะแล้วก็โดดกันจนแบบว่า ลืมเต็มที่เลยฮะ
เป็นไงบ้างคะแต่ละท่านนี่เตรียมเพลงสไตล์ไหนให้กับ Devil Blood Night ในค่ำคืนนี้
อ๋อเพลงเป็นนี้เป็นผมเอาเพลงเก่าๆมาครับ เพลงสไตล์ย้อนยุคหน่อยครับผม
ผมเตรียมเพลงแนว dark house นะก็เป็นแบบมีเสียงแบบมีเสียงผี มีเสียงเด็กร้องเสียงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบ Tech House Breakbeat ครับ คือเป็นช่วงระหว่างสองคนนี้
และนี่นะคะก็คือสีสันนะคะแล้วก็ความสนุกค่ะที่ทาง Casillero del Diablo เนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งฮาโลวีนนั่นเองค่ะ และแน่นอนว่านะคะไวน์ชั้นเลิศนะคะที่คุณได้เห็นในงานค่ำคืนนี้เนี่ยคุณก็สามารถหาดื่มด่ำได้เช่นกันที่นี่ค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะแพตตี้ขอตัวนะคะไปปาร์ตี้กับ Exclusive Night ในค่ำคืนนี้ก่อนก็แล้วกัน